อุ้ยทำไมสองคนนี้ นอนตายแบบน่าสงสารมาก ทุกท่าน ทุกท่านผมว่า เออโดนแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมมีร้านขาย Robux สุดคุ้มมานำเสนอชื่อร้านว่าลาวาบัคระบบกลุ่ม rate สี่มีบริการกดผล Blox Fruits rate เจ็ดและยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายยังไงอย่าลืมเข้าไปใช้บริการได้ที่ลาวาบัค กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map โรกูลนะครับผม เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบสังคมกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมยังใส่หน้าตาสุดฮา <laughs> ผมใส่หน้าตานั้นเข้ามาแต่เกม Roblox โรกูลเนี่ยเขาก็ไม่ให้ผมนั้นใช้หน้าตานั้นครับ ถ้าใครดู อี พี ยี่สิบ จะรู้นะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย คนข้างหลัง มันเอาว่ะทุกท่าน มันเอาว่ะมันหนี กลายเป็นกาละ วันนี้เรามาทดสอบแบบกาละ จับเหวียงเรียบร้อยครับผม แตกมากินหน่อยแล้วกัน เปิดเข้ามาก็มีคนมาตีเราเลยนะครับ ทุกท่านครับ ผมเจอคนที่ตีเราครับผม มาดูซิเขายังจะตีเราอีกไหม ไม่ตีแล้วครับผม โอเควันนี้เนี่ยธีมการต่อสู้ก็จะเป็นแนว naruto นะทุกท่าน เพราะว่าผมเนี่ยได้สีของคากุเนะเหมือนของ gaara นะครับผมนี่ฮะเป็นสีคล้ายๆทรายนะ แล้วก็ skill E <laughs> ท่าวิ่งมันเหมือน naruto เนาะใครเคยดู naruto จะรู้นะครับผม เอาล่ะเราก็เดินชิวๆไปครับผม แกล้งกาก อุ๊ยโอ้โอ้โอ้ my god เบคอนเบคอนดูโหดร้าย ผมว่าต้องเกิดศึกปะทะกันแน่นอนอะอ้าวมาตีเราเหรอกายร่าง gaara ทุบหน้าอุ้ยขอโทษครับเบคอน กล้องมันสั่นเนาะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเวียนหัวหรือเปล่านะครับกลัวคุณผู้ชมเวียนหัวมากๆโอเค นี่นี่มีใครตีเราอีกไหมโอ้มีคนสีคาคุเนะเหมือนผมเลยเอาละนะเดี๋ยวผมจะเดินไปทาง ซี ซี จี แล้วกันนะครับ ไปดูว่ามีใครฟาร์มอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่อย่าคิวผม
เฮ้ยใจเย็นโอเคเราไม่ได้มาคิวนายนี่นี่นี่ทุกท่านกูนมันตีผมแล้วมีเลือดใช่ไหม YouTube YouTube นั้นมองว่าผมเนี่ยทำคลิปมีพฤติกรรมความรุนแรงครับ คุณผู้ชมคิดดู <laughs> คือผมแบบ what the fuck และตอนนี้คลิปนั้นก็ถูกเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกท่าน เป็นคลิปทดสอบสังคมด้วยนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า อี พี ไหนนะครับ ขอให้คลิปนี้ไม่โดนแล้วกันนะ <laughs> เมื่อเพื่อนเราช่วยนายฟาร์มเอง กินเลยกินเลย ดูจากทรงแล้ว เพื่อนเขาน่าจะไม่รู้นะครับ ว่าการที่ใส่ชุดอาราตะเนี่ย มันจะลดเลือดถึงขั้นตายได้เลยนะมาครับผมเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกัน บอกบ๊ายบายเพื่อนก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อน นายจะตายเพราะอาราตะแล้วนะนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ เอาละครับเราย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเห็นคอมเมนต์นึงบอกว่าพี่ครับพี่ลองยืนอยู่เฉยๆดูเผื่อจะมีคนมาตีได้ครับผมจะลองยืนอยู่เฉยๆดูนะจะมีคนมาตีจริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันโดดมาแล้ว เฮ้ยปิดหางไม่น่าจะ อ้าวไม่ขอโทษด้วยครับคุณผู้ชมเออแปลงร่างหนีเข้า safe zone เหรอหนีเข้า safe zone ไม่ safe ตรีนะจ๊ะกินครับผมจังหวะนี้ โอเคไปกันต่อครับทุกท่านครับผมเดินไปเดินมาเนี่ยก็มาเจอกับคนนี้ฮะเป็นผู้เล่นใหม่นะยืนโดดเดี่ยวเดียวดาย ตายด้วยมานี่ข้าผู้เล่นใหม่เหรอเอาไปกินดอกนี้ skill R เปิดไปก่อนไม่โดนหนีต้องโดนจับเวียง บังอาจนักทุกท่านครับดูนี่ครับผมเขากำลังเต้นกันอยู่เลยนะสายไปสายมานะครับเฮ้ยเราขอเต้นด้วยเราขอเต้นด้วยเรามาเรียน step จากลุงพล <laughs> มามาเดี๋ยวเราเต้นให้ดูแล้วเราเต้นให้ดูมาเพื่อนมามามา step ลุงพล
กูเต้นเต่างอย
โอเคครับทุกท่านผมพัก step เต่างอยลุงพลแล้วครับผมอุ้ยทำไมสองคนนี้นอนตายแบบน่าสงสารมากทุกท่านทุกท่านผมว่าเออโดนแล้วกูโดนแล้วมาเอาใช่ไหมต่อให้สองอุ้ยอุ้ยผมจะตายแล้วครับผมจะตายทุบหน้าสั่นหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งยังไงตัวนี้ คุณผู้ชมว่าผมจะแพ้ไหมครับเลือดผมเหลือติ่งเดียวอื้อ skill R จับ F ฟาดเข้ากับกำแพงอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูแตกจังหวะนี้ผมขอแค่โดนดอกเดียวครับถ้าเขาโดนผม skill R แล้วก็ combo F เขาตายแน่ R เรียบร้อยลาก่อน <laughs> Easy dude แตกแตกแน่โอ้ยรอดรอดรอดเฉยครับโอ้ยค่ะโอ้ยคุณผู้ชมเกือบตายไปไปดีกว่าตะกี้อย่างฮาทุกท่านเดี๋ยวผมใส่เพลงให้มันดูลุ้นๆละกันเนาะน่าจะฮานะเกือบตายครับผมโอเคครับทุกท่านเรามาแวะดูอะไรที่น่ารักน่ารักเนาะน้องต้มเตี้ยมนะครับต่อสู้กับกูลน่ารักเนาะเวลาเราเห็นผู้เล่นใหม่แล้วเขาแต่งตัวแล้วก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ยมันดูน่ารักนะครับนี่ทุบเรียบร้อยเอาล่ะผู้เล่นใหม่จะตีเราไหม น้องต้มเตี้ยมไม่ตีครับผมโอ้ สุดยอด มาไหมเนี่ยมาเฉยวิ่งมาแบบนี้เอาโดนไปหนึ่งดอก สู้ใช่ไหมเปิดคากุเนะเอาไหมเอาไหม ไม่เอาแล้วตีกรูเพื่อ <laughs> ฆ่าครับผมฆ่าฆ่าแบบ naruto ฆ่าแบบท่าวิ่ง naruto ปาดปาดปาดเรียบร้อยตาย รักชีวิตอย่าคิดสู้กับ กูคือจริงๆผมเดินทั่วเซิร์ฟแล้วครับไม่ค่อยเจอคนที่ตีเราเลยทุกท่านเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยทุกท่านมาครับเขาตีเราไหมคนนี้ไม่น่าตีนะอุ๊ยเปิดหางแบบนี้ เฮือโดนแทงเอาใช่ไหมเหมือนเดิมผมจะฆ่าเขาแบบ naruto คุงมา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  แตกแล้วครับผมเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลาเค้นคลาเค้นใจเย็นครับพี่อุ๊ยตาย กูเตะ ทุกท่านครับ ผมเจอหญิงสาวที่เพิ่งเข้ามาเล่นโลกูลครับผม ไม่รู้ว่าหญิงจริงหรือเปล่านะ เฮ้ยไอ้ข้างหลังจะไป ลอบฆ่าอ้าวไม่ใช่แฮะ ไอ้หล่อนี่จะช่วยผู้หญิงฟาร์มเหรอ เฮ้ย แกบังอาจแตะต้องหญิงของข้า แบบนี้ต้องตาย ตบครับตบตบรังแกผู้เล่นใหม่เราก็รังแกคืนไปเลยไปกันครับทุกท่านไปหาผู้สาวสุดน่ารักของเรากัน เอ้าฆ่าอีกแล้วโอ้โหทนไม่ได้แบบนี้ต้องโดนนี่อย่าแตะต้องหญิงของกูโอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นนะครับไม่อาจจะละผมว่าสั้นแน่นอนนะอึเอ้า กูจะจบคลิปแบบหล่อเท่ก็ไม่ได้โอเคครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม